สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ แม่ดาก็กินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วก็มาพาสองแม่ลูก ออกไปกินหญ้านะคะ วันนี้จะไปทางไหนดีเนาะวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ผูกแถวนี้เนาะหญ้าก็น่าจะหมดนะ หรือว่าไปทางทุ่งนา ทางทุ่งนาไม่รู้ว่าต้นข้าว ออกลูกหรือเปล่า เก็บฟางไว้ก่อนมันดึงมา เพราะว่ามันต้องแก้มัดมันถึงจะกินได้ เดี๋ยวเอาเอามาเหยียบใส่ อันนี้แล้วมันจะไม่กิน เดี๋ยวนะ เป็นไงบุญรอดไม่อยากตื่นบ่หืม บุญรอดเอ๋ย บุญรอดไม่อยากตื่นบ่ นอนเปียกแท้ลูก นอนหมองเปียกแท้ พอเปิดออกก็เดินไวๆเลยเนาะ โอ้โหรังมดแดง เอฟ ซี รังใหญ่มาก บวบก็ไม่ได้กินเลยมันอยู่สูงเกิน บุญรอดวิ่งขนาดเลยกลัวไม่ทัน แม่ดาต้องขี่รถตามไม่งั้นตามไม่ทัน มันชอบมากินหญ้าตรงนี้เนาะ บุญรอดชอบกินผักกระถิน โอ้โห กล้วยเครือนี้ ถ้าปลูกตอนหน้าแล้งก็จะออกตอนหน้าแล้งเนาะ ออกปี กล้วยหอมทอง ปะปะปะ วันนี้จะพามาทางนี้ พาลัดมาทางหลังบ้าน มาไม่ต้องกลัว บุญรอดกลัวอะไรฮะ เออ มาทางนี้มาทางนี้ อ่ะกิน ไปเราก็ไปทำต่อจากป้าทำเมื่อคืนนี้นะคะ ไปดูซิว่า เราจะทำได้ไหมให้สวยเหมือนป้า ทำให้สวยเหมือนป้าทำ ไปลุยกันเลย ดูสิดูสิอันนี้มีอุปกรณ์พร้อมเสียม อันนี้ก็ไม่ได้ต้องออกอีกอันนึง นี่ เอฟ ซี ได้พอดีเลย สวยจะห่างไปนิดนึงพอดีเท่ากันเลย เพราะว่าถ้าใส่อีกอันนึงมันก็ไม่ได้ รู้แล้วรู้แล้ว ตรงนี้ค่ะขยับตรงนี้มาอีกมันติดกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะใส่ได้พอดี ต้องหาตัวที่มันหลุด อันไหนมันหลุดออกมาก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนใส่อันที่มันที่มันเกิน แล้วก็เสียมาเสียยากออก ตรงไหนมันไม่พอดี จับดินให้มันได้ อืมพอดีเลยเป๊ะเลย ถ้าปรับดินได้มันก็จะได้ โอ้อันนี้ได้พอดีเลยนี่ ได้พอดีเลย นี่เป๊ะเป๊ะ แต่ว่า เป๊ะไม่ได้ ตรงนี้มันสูงอยู่ แล้วก็พับดินให้อันใหญ่ลงไป พับดินลงไปก็ได้เลย
ตกลงเอาวันเอาวันนี้ต้องเอาหรือว่าไม่ได้เอา ตกลงเอาวันนี้ต้องเอาไปเลย
อะไร เดี๋ยวเขาก็ต้องเอาเรื่องมันตื่นเขาก็เอาเรื่องมันไม่พอเขาก็เติมเพิ่ม ไม่พอก็เติมใส่
มันคนตีเขาได้อยู่แล้ว มันก็ไป สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะวันนี้ก็มาคู่กับป้าดา กกอกกกตูมนะคะ ไปซ่อมรถนั่งให้เขาอันนี้อย่างกระเทือนเขาจะมีมาที่ท่าเอา
ได้เออเอาอัน
ไปแล้วนะท่าเอาสิ
เขา
มาก็ได้ลบเอาอีก
แมน
เลยเปลี่ยนอะไรหมดซะซ่อมให้เขาซ่อมกระตานั้นพอกระตาเร็วซิวแล้วเราตัดออกสน็อตใหม่
พอดีระยะตัวนี้ยกได้
ก็เลยเรียบร้อยก็เลยอ่ะให้เพื่อนเพื่อนทำก่อน มันมีอันหนึ่งเลยนะมันมีอันหนึ่ง
มัน ทำได้ยกขึ้นนะ ยันก็
เอามาเอานี้ก็ได้เอาไม้เอาไม้ต่อลงก็ได้ต่อต่อ
แล้วมันซื้อสอนสองได้
ไม่แม่น
นอกจากเขายกขึ้น
มาแม่น
เบิ้งยกขึ้นออกเลย
เอาเลยบ่
เออเอาเส้นนี้ก็ต่อเลย
โอ้ตายคือมือเจ้ามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นต่อเลย
โอ้ยเร็ว
เอาตัวนี้
ตัวนี้
นี่ตัวนี้ก็จะพอดี แต่ว่าอันนี้มันเด้งออกนะ ตัวนี้มันเด้งออก
ฮะ กลางเมื่อวานเหรอมันหมดแล้วแหละเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวมันแห้ง ไม่ได้ไม่รู้ถามไอ้ปุ๊เห็นเขาซื้อมาอยู่นะถามไอ้ปุ๊ปุ๊ เขาเอาไม้นั่งร้านก็เห็นเขาซื้อมาอยู่ในเรื่องเขาไม่ได้เบิ่ง
พอดี
มาเลยต่อมา
นี่เห็นไหมตัวนี้มันทำมาสิบมันซื้อได้อีกอันหนึ่ง มันทำไม่ได้เพราะว่ามันต้อง ทำไม่ได้ก็เอาเอาเนี่ยเนาะ
เริ่ม
หรือว่าเอาห่างหรือว่าเอาซื้ออีกอันนึง ตัวนี้เขาเสาะรักมันเขายัดลงไปมันแตกเนาะอันนี้
เอามาตรงนี้
เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวได้ ไม่ยัดตัวนี้ยัดเข้า
เอายังไม่
ยัดเออ เดี๋ยว
ตัวนี้
ใส่ดูสิ
ในบ้านอ่ะ ที่ไม่เสมอ ที่ไม่เสมอ
มีกาวมาไหมมีกาวมันมีหลุดเลย ถามถามไอ้ปูนะมันมีกาวมาไหมย่าได้พอดีเลยพอดีเลย
อืม แล้วก็ต่อแล้ว
นี่คือทีมกำแพงบุญนะฮะส่วนเสือพาไปกับปุ๊แม่น้องมิวนะฮะก็จะไปร้อยหัวใจนะครับอยู่ตรงสวนคอสมอสนี่
กำแพงบุญ
แยกกันนะเป็น
ทีมนี้ทีมอะไรนะกำแพงหัวใจกำแพงกำแพงบุญอันนี้คือทีมกำแพงบุญ
กำแพงบุญ กับสมหัวใจเงินทอง
เออเอามาทำแพงให้
นะคือเพราะมากเลยนะ
บิ๊กตามมาดิ มาทางนี้อืม เดี๋ยวทางนี้ตรงเดี๋ยวเป๊ะๆนั่นกัน
นะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะ ที่ช้างนะคือมันไป แบกนั่งร้านมาเลย นะครับมารับชมที่ให้สนใจนะ
ไม้มัน
คือตรงกลางนี่
ไม้มันใหญ่เกินค่ะมีดเอามาเดี๋ยวพาแจ๊ะลงไป
มีเวลาอีกแค่สิบหกวันเท่านั้นนะ
ขามันอันนี้มันใหญ่เกินเอานั้นนะ
ชุด
เอามีดมาแล้วเรา
ของสวนะ
มาละ
ป้าดาย่าชินะโอ้ยแฟนเลยป้า
พอดีแล้ว ผมก็เอาที่น้องเส้น
โอเค
ไม่ได้ให้อาการเนาะอืม
เอามาเอาไปอีก อ่ะ
เอาตัวนี้เนาะ
ลงลงลง เจ้าต้องลง
นี่ที่เอาพอดี
พ่อคะ ขามาซอกมาน้อยยัง
ตามไป ตามไปไม่ใช่เดี๋ยวกูทำให้
เอาดินใส่นะเออนั่น นั่นแหละ เอามาเอาพามา
ค้างไปสิ
พาตัวนี้ พามาใส่
คือตัวเอง
เดี๋ยวใส่ละ
เอาซื้ออีกเนาะเอาซื้ออีกนะยัง
ดีจัง เอาน้องต้องคนอีก
เป็นพอดี ที่นะจะมี มันเอาซื้ออีก
พอพอส่วน
พอดีละนะ
อืม
พอดี เดี๋ยวมันติดกลางมันจะงานแล้ว มันจะสั้นโพด มันต่อกันลงต่อ
กัน เริ่มกัน
มันสั้นแล้วมันยกมันยกลง
อืมยาว
เนี่ยซื้อ เนี่ยเราใส่ตรงกลาง ก็อยู่ตรงกลาง เป็นเป๊ะเลย เป๊ะเลย
แต่เป็นคือให้เอาไปอันนี้เลยติดมันต้องดี ยาวเกิน ไหนยาวเกิน
มันพอดีเลย เริ่มพอดีเดียวไปเลยนะ
แต่ว่าอันนี้มันต่ำกว่าอันนี้
แต่ไม่ดีนะ แต่อันนี้มันพอดีแล้วพอดีเลย แต่อันนี้ต้องเอาไป อันนี้ต้องเพิ่มนะคะ อันนี้ต้องมีพอดี อืมแต่ทางนี้ก็เลย อืมเออมันต้องเอียงนั่นแหละมันต้องเอียงตัวนี้ตามมาเนาะ ตัวนี้เลย
มันไปได้เลย
เออเดี๋ยวนี้มันก็ไปเลย มันก็ไปได้เลยขึ้นสูง
เอาอันนี้
เอาอันนี้ต้องเอาอันนี้
เอาอันนี้เอาเพียนเอาอันนี้ตัวนั้นตัวนั้น
เอออันนี้ก็เลย
เออต้องเลยเอาตัวนั้น
นี่อันนี้
ไม่จางดีกว่า
มันจะโคตร
นั่นไหมมันหล่น
มันพุด
ลงก่อนลงมาก่อน
เดี๋ยว
ลงก่อนลงก่อน
พุดเรื่องพุดเรื่อง
ให้มันโผล่ไปนะตอนไปมัน
มันจะพยายามเป็นของ
ให้มันโผล่จุดฟังมันโดนมัน
ช่างมันอยู่แถวเลย
เจ้าอะไรอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกหรืออยู่แถวห้อง เดาไม่ถูก
มันยากของมัน
บ้านมัน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อค่ะทำต่อพักกินน้ำก่อน ไหนไม่พอเราก็เสริมใส่ ตัวนี้ค่อยแกะออกพอดีตัวนี้ยังไม่ได้ต่อ